สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็น FC ของช่องเจ๊นางนำโชคนะคะสำหรับมื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ 21 ธันวาคม 2564 เช้านี้นะคะท่านผู้ชมแอดจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์ประสิทธิ์นำโชค ซึ่งอาจารย์ประสิทธิ์นำโชคเพิ่นก็ให้เฮาเป็นเลข 3 ตัวที่เข้ามาตลอดนะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วนี่สิเข้าโตดนะคะ เข้าโตดของเราคือ 3 325 เลขมันออก 235 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะของอาจารย์ก็เข้าโตดนะคะสำหรับงวดนี้อาจารย์ก็ได้ส่งทั้งไลน์มาให้แอดแล้วนะคะ แอดก็อยากให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านได้นำไปพิจารณาเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นี้นะคะ แอดก็เลยได้นำมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมนำนะคะ ซึ่ง FC ของช่องเจ๊นางนำโชคทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาแล้ว ก็ขอความกรุณาให้ท่านได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้แอดได้ไปหาตัวเลขแนวทางเด็ดๆดังๆมาให้ท่านผู้ชมอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็ขอให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะ ไปฟังคำเตือนจากทางช่อง ซึ่งกฎ YouTube เพิ่นก็ให้มีคำเตือนนะคะให้ท่านผู้ชมได้รู้จักว่า ท่านผู้ชมที่เขามาฟังที่เขามาดูที่เขามาติดตามช่อง YouTube ทุกช่องแล้ว ต้องปฏิบัติจังใดนะคะท่านผู้ชมอันนี้คือกฎกติกาของช่อง YouTube ที่เพิ่นให้มีเนาะค่ะเนาะเฮาก็ปฏิบัติตามกฎกติกาของเพิ่นนะคะ เชิญฟังคำเตือนเลยค่ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใด ๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะท่านผู้ชมค่ะ ไปฟังแนวทางไปเมืองแนวทางของอาจารย์ประสิทธิ์นำโชคพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ค่ะอาจารย์ประสิทธิ์นำโชคเนาะค่ะเนาะอาจารย์ประสิทธิ์งวดที่แล้ว เพิ่นก็ให้เข้าโตดนะคะท่านผู้ชมค่ะนะคะ แล้วก็มีเข้าโตดและเดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมให้แอดมือก่อน เข้าโตดกับเข้าล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะ เดี๋ยวให้มึงย้อนหลังนะคะเนาะเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าอาจารย์ให้เข้าจริง ๆนะคะ ดูเลยค่ะ ค่ะสำหรับงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นะคะ ชุดอาจารย์ที่ให้มาเป็นเลข 3 ตัวนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าอาจารย์บ่ได้จุด แต่ว่าถ้าใครเลือกซื้อหรือชอบก็เข้านะคะท่านผู้ชม อาจารย์ให้ 325 แต่เลขที่ออกคือ 235 นะคะท่านผู้ชม ก็เข้าโต๊ดนะคะ เป็นเลขที่ชุด 3 ตัวนะคะ 28 หางนะคะ เข้าโต๊ดนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ที่ให้เฮามาพิจารณาเสี่ยงซื้อเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพื่อเป็นการตัดสินใจในการที่สิไปหยิบจับลอตเตอรี่ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งอาจารย์ที่เว้าถึงที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ ซึ่งอาจารย์เพิ่นกะให้มาตลอดนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าพลาดเลข 3 ตัวของอาจารย์นะคะสิซื้อไว้ตัวละบาท 2 บาทก็ได้ หรือผู้ใดมีเวลาได้วิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขนะคะ ก็เอาไปวิเคราะห์ตัดสินใจได้นะคะ เพราะว่าตัวเลขของอาจารย์ที่ 3 ตัวนี้นะคะ เพิ่นใช้เวลาในการวิเคราะห์พอสมควรค่ะท่านผู้ชม เฮาบ่ต้องมาเปลืองเวลาในการที่วิเคราะห์ เฮาตัดสินใจ เฮาแคปหน้าจอแล้วเอาไปเบิ่งได้เลยว่าเฮาสิเลือกซื้อตัวใด เฮาสิเอาตัวใดมาประกอบกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้นะคะ งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นี้ อาจารย์เพิ่นก็ได้ส่งไลน์มาให้แล้วนะคะในช่วงแรกก็จะเป็นเลข 2 ตัวก่อนนะคะ 3 ตัวอาจารย์เพิ่นสิส่งมาอีกครั้งที่ 2 นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ส่งมาแล้วแอดก็จะเอาลงให้ท่านผู้ชมทันทีนะคะสำหรับเที่ยวนี้นะคะ อาจารย์เพิ่นก็ส่งมาเมื่อคืนนี่ค่ะเมื่อวานหรือเมื่อคืนนี่ล่ะ แอดก็ได้เอามาลงให้ท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะ มื้อนี้เป็นวันที่ 21 ธันวาคม 2564 เช้าของมื้อนี้ก็มาชมไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะว่าอาจารย์ประสิทธิ์นำโชคนะคะ เพิ่นให้เฮามาพิจารณา ให้เฮามาเป็นการบ้าน ให้เฮามาเป็นแนวทาง ให้เฮามาเป็นแนวทางในการตัดสินใจจังใดนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะนี่คือแนวทางของอาจารย์ประสิทธิ์นำโชคนะคะ เพิ่นให้แนวทางในการเสี่ยงโชคหวยรัฐบาลไทยงวดวันพฤหัสบดีนะคะ ที่ 30 ธันวาคม 2564 นะคะท่านผู้ชมคะอาจารย์บอกว่าเลขเด่นบนฟันบนเลยคือ 3 นะคะท่านผู้ชมคะแล้วก็เด่น 7 ตัวรองก็คือ 5 กับ 1 นะคะท่านผู้ชมคะส่วนเลขหลักร้อยหลักร้อยของอาจารย์ก็คือ 9 กับ 0 นะคะ 9 กับ 0 ตัวรองก็คือ 1 กับ 2 นะคะ 3 ตัวบนอาจารย์ให้มาก่อนนะคะให้มาพิจารณาก่อนก็สิมี 930 931 239 035 117 177 นะคะ สำหรับชุด 2 ตัวบนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอาจารย์ให้มา 30 07 31 17 35 77 39 25 91 แล้วก็ 58 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนเลขท้ายลอตเตอรี่นะคะ เลขท้าย 2 ตัว ก็จะเด่น 8 นะคะ รองอยู่ที่ 3 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ชุด 2 ตัวก็จะมี 08 03 18 28 38 23 33 แล้วก็ 53 ตัวที่อาจารย์เน้นสุดๆคือ 28 กับ 23 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เพิ่นขีดเส้นใต้ไว้มี 08 กับ 03 พร้อมนะคะ ตัวกันเพิ่นบอกว่ากันเลขเก้าไว้ในเด้อเพิ่นว่านะคะ กันเลข 9 ไว้ด้วย จะมี 49 กับ 92 นะคะท่านผู้ชม นี่คือแนวทางของอาจารย์ประสิทธิ์นำโชคนะคะ อาจารย์ประสิทธิ์นำโชค ถ้าผู้ใดสนใจ ถ้าผู้ใดอยากติดต่ออาจารย์อยากสออยากถาม ก็เชิญติดต่อเบอร์ของอาจารย์ได้นะคะ 0808529498 นะคะ อันนี้คือเบอร์ติดต่อของอาจารย์เนาะค่ะเนาะ ซึ่งอาจารย์ประสิทธิ์นำโชคนะคะ เพิ่นจะให้ ตัวเลขเด็ดๆดังๆมันๆของเพิ่นแม่นๆของเพิ่นนี่ มาตลอดทุกงวดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าอาจารย์จะให้มา2ก๊อกก็คือก๊อกแรกจะเป็น เลข2ตัว 3ตัวบางส่วน แล้วก็เลขท้าย เพื่อจะให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อในการ เฮ็ดการบ้าน ในการที่สิไปวิเคราะห์ตัดสินใจเป็นแนวทางในการตัดสินใจ ไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งนะคะ เบื้องต้นคือเฮ็ดการบ้านไว้ก่อนนะคะ น่าจะ บ่เกิน 2-3 มื้ออาจารย์อาจจะส่ง ตัวเลข ชุด 3 ตัวมาให้ไทเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็ถ้า ฟังมึงนะคะ อาจารย์ส่งมาให้แล้วแอดจะเอาลงช่องทันทีนะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาแล้วถ้าชอบนะคะขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดในเด้อค่ะ ผู้ใดที่เขามาใหม่ก็ขอให้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการที่สิไปหาตัวเลขแนวทาง จากอาจารย์จากเซียนต่างๆ จากปู่ต่างๆ มาให้ท่านผู้ชม ได้นำไปเป็น แนวคิดได้นำไปเป็นแนวทางในการที่สิไปตัดสินใจเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นี้นะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของอาจารย์ประสิทธิ์ นำโชคนะคะ ที่ให้แนวทางมาตัดสินใจเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 แอดจะเอาลงไว้ท้ายคลิปเต็มๆ ให้ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอ ได้นำไปวิเคราะห์ ได้นำไปเฮ็ดการบ้านอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ แอดก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ จงโชคหมานร่ำรวย คิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงิน คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา อย่าอึดอย่าอยาก อย่าทุกข์อย่ายากเด้อค่ะท่านผู้ชม เงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึงเด้อค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ โชคหมานร่ำรวยนะคะ ถูกหวยยกช่องไปนำกันนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามและสนับสนุน บ๊ายบาย